เลขขอนแก่นเลขลับมาตัวใดก็ว่าหั่นเหรอ
เอาอันสี่หกสี่เด้
อุ้ยก็ว่าอยู่
โอ
เลขออ้กตัวใดข้อยคิดฮอดเลย
เอา ถามมันบ่บ่บ่นั่นติแต่เจ้าคือถามข่อยอยู่
ถามอยู่ครับผม ผมได้ยินอยู่ก็ว่าสี่
ได้ยินอยู่แต่ว่าบ่ได้ลงเป็นตัวเลข
เออ
ติ
สี่หกสี่เลขลับว่าหั่น
จ้ะ
อืม
เอาจังว่าอั่นอันบ่ฝันนั่นบัดนี้พอไหวโทรมาก็บ่ฝันแม่นบ่ล่ะ
อืม
บัดนี้พอดีเขาเจ้าก็เลยมื้อนั้นล่ะมื้อพอไหวโทรมาเขาเจ้าก็เลยเอาเลขมาให้เสี่ยง
โอ้
บัดนี้ฝันว่าเขาเอาวิทยุเคียงบักใหญ่มาให้แม่นบ่สิถูกอยู่ติสี่หนึ่งเก้า
โอ้ โอ้มื้อนั้นน่ะ
จ้ะ
โอ
ฉันก็เลย้ว่าอธิษฐานว่า ถ้าสิถูกถ้าสิออกตัวนี้ให้มีคนเอาหยังมาให้นะ
โอ้
อืม
ก็เลยเอามาให้
อืมอืมอืมเอาลืม
เออเริ่ม
ว่ามันทายน้องแชมป์
อืมเอาพี่น้องเนาะอ่ามาตามแนวทางแม่หยัด
จ้าแม่หยัด
เนาะแม่หยัด
อืม
งวดที่ผ่านมาก็
แม่หยัดไฟแดงงวดที่ผ่านมาก็ให้อันหกสี่กับอันอิหยังล่ะอายุเพิ่นนั่นเด้
มาหนึ่งหกแปด
อืมโอ้หนึ่งหกแปด
หนึ่งหกแปดก็อันเลขรถ
อ่า
อืม
มันเป็นว่าลากพุ่นเนาะ
เออ
เออ
รถคันนี้มันเบอร์แปดเนาะ
อ่า
ตัวใดก็ลูกตัวใดก็
แต่หยังก่อ
เอออิหยังลืมจริงๆบ่ได้ยินครับ
โอ้แล้วก็เลขอันเลขขอนแก่นเลขลับมาตัวใดก็ว่าหั่นเหรอ
เอาอันสี่หกสี่เด้
อุ้ยก็ว่าอยู่
โอ
เลขออก้ตัวใดข้อยคิดฮอดเลย
เอา ถามมันบ่บ่บ่นั่นติแต่เจ้าคือถามข่อยอยู่
ถามอยู่ครับผม ผมได้ยินอยู่ก็ว่าสี่
ได้ยินอยู่แต่ว่าบ่ได้ลงเป็นตัวเลข
เออ
ติ
สี่หกสี่เลขลับว่าหั่น
จ้ะ
อืม
บัดนี้ฉันก็ฝันอีนายเราก็ได้หกสิบสี่ปี
เออ
อืม
อู้
เลขสองสองหยังลูกสองหยังเลขสองว่าซั่น
<laughs>
โอ้อัน
เอาเด้อว่าอั่นโอ้ยจั่งใดก็แม่นเลาถูกอยู่เดะนี่บัดนี้ผู้เขาเจ้าเอามาเขาเจ้าก็ซื้อสี่สี่หกแม่นบ่ล่ะ
อ่ะ
เออ
หกสี่สี่
อืม
สี่หกสี่เขาเจ้าถูก
อ๋อ
บัดนี้งวดนี้พระอาจารย์นั่นให้มาสี่หนึ่งเก้า
อ่ะ
สี่หนึ่งเก้า
มองเดียวกันบ่แม่
จ้ะ จ้ะ
มองสี่หกสี่นี่
จ้ะ
สี่หนึ่งเก้า
โอ
หม้องสี่ห้กสี่นี่ล่ะเออสี่หนึ่งเก้าน่ะ
สี่หนึ่งเก้า
บัดนี้ฉันเอามาเสี่ยง
ตัวใดก็ลูก
อ่ะ
ฉันเลยอาจว่าอธิษฐานถ้าถ้าสิออกตัวนี้อีหลี
อ่ะ
ให้มีคนเอาอิหยังมาให้เขาเจ้าเอาวิทยุมาให้เคียงบักใหญ่
มาไว้แต่ฟังเลขโดยตรงเลย
ใช่ไหม
<laughs>
วิทยุมันบัดนี้ฉันไปฉันไปเบิ่งนำเลขวิทยุมันก็มี
เออ อ่ะ
มันก็มีหนึ่งเก้าศูนย์แล้วก็หนึ่งอิหยังแหน่ล่ะเอ้า
อ๋ออัน
ห่ามึง
อื
บัดนี้อั่นผู้ผู้ผู้เอามาให้เลาเกิดพ.ศ.
ม
สิบ
อืม
เลาได้
อืม
ห้าสิบหกปีพ่อ
อืม
ฝันฝันว่าเขาเอาวิทยุมาให้
แต่ก็ จ้ะ
อันแม่เอาเลขอันตัวใดก็ไปเสี่ยง
สี่หนึ่งเก้านี่ล่ะ
สี่หนึ่งเก้าไปเสี่ยง
จ้ะ
เลยฝันว่าเขาเอาวิทยุมาให้
จ้ะผู้เอามาให้นั่นเกิดพ.ศ. สิบ
อ
อืม
บัดนี้กับ
ืม
อืม
อายุเลาห้าสิบหกปีบ่
เออเออมาเขียนมาลูกมามาเขียนมา
อืม
เขียนเขียนใหม่เขียนใหม่เขียนใหม่คุณตาใหม่ลูก
มาเขียน
เลขอัน
เอาแม่นๆ
อืม
เลขได้มาตอนงวดว่าหันพี่น้องเนาะของแม่ยัด
อืม อืม
ได้ยินเพิ่นเว้าอยู่
อืม
อ่าได้ยินแล้วเว้าอยู่คล้ายๆว่าโอ้สี่
เอาถามนึกนึกนึกว่ามันลงอยู่สี่หกสี่นั่นแหม
โอ๊ย บ่ได้ลง
เป็นถามซื่อๆแม่แต่ว่าโลกแท้ๆคือหนึ่งหกแปดของเลขของแม่แต่ว่าผมฟัง
เออ
โอ้หนึ่งหกแปดอัน
เบิ่งเอา
อืม
อันอันอันเอานำรถคันนั้น
อ่า
เออ
อ่า
ปีที่มันออกมาแล้ว
อื
เออ
มโอ้เลขหลุดมาตัวนี้คือให้มาต่องวดเลย
จ้ะ
อืม
โอ
เพิ่นให้มาต้องบัดนี้ฉันเอามาเสี่ยงบัดนี้ฉันฝันว่าอั่นอบตนี่เอาอั่น
้ อืม
เอาวิทยุมาให้เที่ยงนี้ฉันก็เลยว่าเอามันบ่ถูกแล้วติหนึ่งเก้านี่ซั้นเดะ
อ๋อ
โอ้
มันว่ามันสิถูกหนึ่งเก้าหั่นล่ะบัดนี้ก็เลยอั่นพ.ศ.
อืม
เกิดเลาเกิดพ.ศ. สิบผู้เอามาให้แต่ว่าคันฝันว่าผู้ใดมาหานั่นมันอยากออกอายุกับอั่นพ.ศ. เกิดนี่แหม
อ๋อ
ว่าคันเขาฝันเกี่ยวคนที่เขาเจ้ามาหา
ใส่กัน
อืม
จ้า
อืม
โอ้ที่แน่ๆเลขตัวนี้คือได้มาต่องวดเลยคือโทรประสานงานกันต่องวดเลย
จ้ะ
อืม
เออแล้วได้ยินผู้ใดสี่หกสี่เพราะว่า
เออ
มันคล้ายๆเนาะก็ได้ยินดูว่าเป็นเป็นเลขของแม่ยัดนี่แหละ
เออ
จ้าเพิ่นเอามาบัดนี้ฉันเอามาเสี่ยง
อืม อ่ะ
ฉันก็ฝันว่าเขาเอาอันนั้นมาให้สองอันเดะฉันว่า
เออ
โอ
เอาเอาซันลัน้มาให้สองอันแสดงว่าถูกสองโตก็ยังว่าอยู่เดะเนาะ
น่ะ เออ
เป็น
เนาะ
อืม แม่นอยู่
เสียงแล้วมีแนวใดติ
อืม
เอออันนี้ก็มีแนวได้คือกัน
งวดนี้คือกัน งวดนี้คือกัน
เออ
งวดนี้เอาวิทยุมาให้
เออ
อีเตอร์คือว่ามันใส่บ่ได้
เออ
โอ
วันนี้เขาเอาวิทยุมาให้
้
อืม แสดงว่าเลขเข้าแล้วนี่ เลขตัวนี้
ฉันก็ว่าแม่นเข้านั่นแหล้ว
แม่นเจ้ามาแต่ไส
ถ้าเป็นจั่งซี้
เออ
อืม
อืม
ถ้าบ่นั้นก็สิเข้าสิเข้าก็สิเข้าสิบเก้าล่ะสองตัวล่ะคิดว่าว่า
เออ อ๋อ
โอ้คือจี๊ดเลยตัวนี้
ต้องซื้อใหม่บ่
อืม
บ่ซั้นก็คือสิเป็นคือสิสี่มันก็สิไปจั่งซี้ล่ะเนาะ
เออ
สี่เก้าสี่จั่งซี้
ใส่
เออ
เออ
ถูกบอกใส่
สิบเก้าไปจั่งซี้ล่ะ
เออ
ซึกว่ามันเข้าแล้ว
อืม
เออ
ครับโอ้คือตอนว่าหันน่ะโอ้ได้ยินอยู่
เออแม่นอยู่
รู้จักอยู่ว่าแม่เป็นแม่ยัด
เอ้าบัดนี้นะถามคักๆนึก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 ว่าแม่นโอ้จั่งใดเลา
ได้ยิน
อืม
ก็ถูกพู้นแหล้ว
เพราะว่า
เออ
มันบ่หมุนบ่ตก
ได้เห็น
คัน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 เลาซื้อเลขคือจั่งเขาเจ้าซื้อน่ะ
อ่า
เออ
นอน
เขาเจ้ามาเอามาซื้อเขาเจ้าก็สี่สี่หกหกสี่
ๆอืม
อ่าอ่า
สี่
ครับ
สี่สี่
อ่า
เออ
เพราะว่าอันมันอัน
บัดนี้หลานเขียนนี่ติเนาะ
เออ มาจากเย็น อืม
อ่า
เออเขียนเลยเขียนเลยเขียนเลย
เขียนเลยเขียนเลย
อืม
เขียนเลยเขียนเลยเขียนเล่นเลย
กำลังกำลังเขียน
แม่อันเอาเลขสี่หนึ่งเก้ามานอนเสียง
จ้า
อืม
บัดนี้พ่อไหวโทรมาแม่ฝันไปมื้อนั้นน่ะมื้อมื้อมาอวยพรให้น่ะ
เออๆเออ
อ่า
บัดนี้ฉันก็เลยว่าบ่ซั้นน่ะเขาเจ้าก็โทรมามื้อนั้นล่ะ
ๆอ๋อ
โอ
บัดนี้ยามมื้อแลงเลยมานอนฝัน
้ อ่า
อืม
เลยฝันว่าถ้าเลขสิออกตัวนี้ให้ฝันมีคนเอาหยังมาให้ว่าซั้น
อือ ๆ อืม
เขียนเป็นเลขนี่ติลูก
เออ อืม
เขียนดีๆคือไป
ครับ
อืม ก็เลย
กางมือเขียนเนาะ
โอ้
ฝันว่าเขาเอาวิทยุมาให้
จ้ะ
อืม ก็สิแม่นแหล้ว
บัดนี้ผู้ผู้เอามาให้ก็อั่น
อ่าอายุเท่าไหร่
อายุเพิ่นก็เพิ่นเกิดพ.ศ. สิบ
อืม
เพิ่นก็ต้องได้ห้าสิบหกปี
อืม ห้าสิบหก ปี
จ้ะ
อืม
นั่นล่ะอั่นส่วนส่วนมากมันจะออกอายุนั่นล่ะ
เออครับผม
คันคันฝันว่าผู้ใดมาหาออกอายุออกพ.ศ. เกิดไปจั่งซี้นะ
โอ
เออ
ตามลัท้ธินะ
เออ
ครับอืม
อืม
แต่ว่าอันนั้นงวดนี้ก็ฝันนั่น อั่น ฝันตอนตอนยามเช้านอนหลับแล้วฝันฝันผู้นี้บ่เอามาให้เดะฝันเกี่ยวน้องเขยนี่ล่ะมาอยู่หน้าบ้านแบบแบบ
อืม
อั่น รถสังกะสีงวดนั้นแม่
เออเออ
อืม
จักว่าเลาเฮ็ดอิหยังถือทั้งถือกระเป๋า
อืม
เออ
ทั้งมาโวยวายอยู่หน้าบ้านนี่ล่ะ
อืม
เออ
บัดนี้เลาเลาผันได้ อั่น จักว่าเลาผันเกิดศูนย์ศูนย์หกผู้นี้
เออ
มื้อเดียวกันเดะพ่อ
เออเออ
ฝันเห็นผู้นี้ก่อน
อืม
แล้วแกมาฝันเห็นผู้นี้
อืม อืม
มื้อเดียวกันบัดนี้มัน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 ก็เลขมันก็ เดียวกันบ่ล่ะ
เออ
ผู้นั้นเลาได้
เออ
หกสิบหกสิบเอ็ดปีนี่ล่ะ
เออผู้นั้นติ
เออมันมีหกอยู่จ้ะ
อืม
อืมโอ้ที่แน่ๆก็คือ
อืม
อือฮึ
เลขตัวนี้คือมีหมองมา
เออ อืม
มีมีอยู่บ่
เออ
บ่มีหมองมาอันสี่เอ่อหกสี่ว่าหั่น
อืม
โอ้เออมีอันนี้อัน
อ่า
อืม
แบบหม้องเดียวกันนั่นล่ะกับอัน
มีมีตัวไหนลูกตัวไหนอืมเออตัวไหน
ครับผม แม่ก็เลยมาเสี่ยงเลย
จ้ะ
อืม
อืม
เอาหกสี่เอาสี่หกสี่มาเสี่ยงกับฝันว่าเขาเอามาให้เอาของมาให้สองอัน
นั่น
อ่า
นั่นเห็นใครแล้วนี่
เอาซันไล
เอออันนี้ไม่ได้ลูก
ซันไลสองอัน
อืม
อันนี้ไม่ได้นี่อันนี้เนาะอืม
เอา บัดนี้งวดนี้ฝันว่าเขาวิทยุเคียงบักใหญ่พุ่นน่ะมาให้
เอาเขียนเขียนให้ตาเร็วเขียนเลขให้ตา
อื
เดี๋ยวสิซื้อรถมาให้
ม
งวดนี้เอาซั่นเอาบ่แม่นมันถูกแล้วบ่นี่ว่า
นะ เออ
แล้วมันเข้าแล้วติไม่มีแนวใดแล้ว
เขียนรถเออเขียนแล้วเด้อเอาเอาแม่นๆเด้อเอา
จ้ะ
เครื่องบักใหญ่เลย
ตัวไหน
เคียงบักใหญ่
อืม อืม
บัดนี้ก็เลยไปถามมันผู้เพิ่นเอามาให้นี่
อืม
ครับ
อ่าแม่นๆเด้อ
เพิ่นเกิดพ.ศ. สิบ
อืม
พศสิบติ
จ้ะ
นะเขียนเขียนเลขก่อน
อายุเพิ่นได้ห้าสิบหกปี
ตัวไหนลูกเขียนแม่น
อ
ฉันไล่เบิ่งแล้ว
ืม
อ่ะเขียน
อ่า
โอ้นี่ไหมนี่ไหมใช่ป่ะอันนี้อันนี้ก็ได้อันนั้นมันเอานั่นมา
อืม
ผู้เอามาให้น่ะ
นี่นี่นี่เอานี่มาเอานี่มาเอา
ครับผม อืม
คัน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 แม่ฝันนั่นว่ามาหาแม่ซื่อๆก็อยู่
อืมโอ้
อืม
มันสิมันสิซื้ออันนั้นซื้อพ.
โอ้ อืม
ศ. เกิดเพิ่นกับอันนั้นเลย
อืม
อืม
ง่ายอยู่อันนั้น
อืม
อันนี้แต่ว่าเขาเอาของมาให้นี่ติเนาะ
ครับผม
อืม
เผลอๆก็สิเลขตัวเสี่ยงถูกนะ
เออ
อ่า
แม่นอยู่ดอก
อืม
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 โอ๊ยบางหันก็ซื้อสี่หกสี่ <laughs> ซื้อกับหกสี่
ไหน
สามตัวเลย
พูดดังๆน้องแชมป์พูดดังๆมา
จ้าหันก็ซื้อสามตัวสี่หกสี่
อืม
ไปออกโอ้
อ่า
บัดนี้เทิงหลานก็มาบอกอัน
เออ
อ่า
อันนั่นโอ๊ยมันซั่วคักเนาะซั้นพอเลขออกแล้ว
อ่า
เออ
โอ้เพิ่นมาย้ำ
งวดนี้ฝันเที่ยเดียวเลยฝันบ่ฝันอีกจักเที่ยจบเลยงวดนี้
จบเลย
อืม
โอ
ได้ตัว้นี้แหละเขาเพิ่นเอามาให้ว่าติ
อืม
เออได้ตัวนี้ล่ะบ่บ่ฝันอีกเลย
อืม สี่หนึ่งเก้า
อืม
กับห้าหกอันเลขของนิโน่นิโน่นี่ห้าเจ็ดหกเนาะ
อืม
เออนั่นมันก็นั่นเด้
กับสามสี่ของนิโน่แต่ว่าเพิ่นมาออกหันเพิ่นบาสองเด้
อืม อืม
ไอ้น้องแซมเมื่อกี้นี่เพิ่นว่าสองตัวเดียวมันสิสอง
อืม
เออที่แรกเราว่าสองสองเด้
เออสองสองอยู่ที่แรกเราบอกว่าชัดบัดนี้เราออกมาสองหันบอกว่าสองตัวเดียว
น้อง อื ม น้องนี่โน่ครับตัวได้ก่อน
เออน้องนิโน่น้องนิโน่ห้าเจ็ดหกกับสามสี่
นี่เนาะ
ห้า
หือ
เจ็ดหก
ไหนตัวไหนลูก
ก็ สาม
อืม
สี่
อ๋อไหนบอกบอกสิเอาเอามาบอกตาไว้เร็วตัวไหน
อ่า เอาพี่น้องเนาะ
อืม
ฝากตอน
เล่นไปเล่นมาเพิ่นสิเว้าของเพิ่นเองเกี่ยวเพิ่นหมด
เอ้า ห้าหกก็ตรงกับอ่าอายุอัน
อืม
ผู้มาหาแม่ตัว
นี่เด้
เออแม่นอีหลีอะ
นี่เด้ตรงกันเด้
อ่า
เออห้าหกตรงกันพอดีเลย
อืม
อ่า
น้องนิโน่บอก
อ่า
ห้าเจ็ดหกแต่ผู้เพิ่นอันมาหานี่ผู้อายุหกห้าสิบหกปี
อืม
อืม
นั่นล่ะมัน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 ก็ออกตัวนี้ล่ะ
อืม
อืมครับ
ส่วนมากจะออกตัวนี้ล่ะออกอายุเพิ่นนี่ล่ะ
อื ม
งวดนั้นเห็นบ่อั่นฝันว่าอั่น
ว่า
อืม
งวดนั้นมันออกห้าเจ็ดน่ะ
เออ
ฝันว่าเสียงทุ่งมาหา
เออ
อืม
ออกห้าเจ็ดออกอายุเพิ่นเลย
โอ
อืม้ อืม
อันแม่ป้อก็คันคันบ่คันมันบ่นั่นก็บ่แน่แหล้วอาจสิออกหกสี่บ่ได้
เออเออ
อ
คือกันเลยนั่นแหล้ว
แม่ป้อ
ืมเอา
อืม
พี่น้องเนาะฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง
ครับผม
เอฟ ซี เด้อพี่น้องเด้อของแม่หยัดเนาะเลขมีที่มา
ครับ
เนาะสี่หกสี่งวดที่ผ่านมาออกสี่สี่พี่น้องเนาะ
อืม อ่าน้องนิโน่บอกนี่คือห้าเจ็ดหก
ห้าสี่สี่ครับผมเนาะ
อืม
เอาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเอฟซี
ตรงตรงกันอยู่
ครับ
ขอให้เฮงเฮงปังปังๆครับผมอ่ะแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อเนาะ
อืมมันมีแตกเออครับผม
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอครับผม
อ่าของ น้องนิโน่บอกมื้อนี้น้องแชมป์
อ่ะ
ว่าสองตัวเดียว
อ่ะ
ครับผม
แต่น้องนี่น้องน้องของน้องของผู้นี้
น้องของผู้นี้
อ่าเพิ่นกระซิบแม่
เออ
เนาะ
เว้าให้แม่ฟังว่า
อุ้ยอย่าสัตว์ไปหา
อ่า
ห้าเจ็ดหก
แม่ป้อ
ครับผม
กับสามสี่ว่าซั่น
อ่า
อ่าส่วนเลขสี่หนึ่งเก้าคือแม่หยัดเพิ่นฝันเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่าก็เลขอายุคนนั้นก็ห้าสิบหกปีครับผมอ่า
อืม
ผู้ที่มาหา
ผู้ที่มาหาเนาะครับเนาะ
อืม อืม
ใส่ขนมอันตา
น้องนิโน่อ่าเพิ่นนอนอยู่ครับพี่ครับมายามใดนี่เพิ่นนอนยามนั้น